โอเคนะครับผมก็ขอกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่อง Duscore Thailand นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล Duscore ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านและการมาเยือนของริโออาฟเวลาตีสองสิบห้าของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสกอร์ห้านัดหลังสุดของลิสบอนนะครับผมของเจ้าบ้านนะยิงไปทั้งหมดเก้าลูกนะครับส่วนอันดับอยู่อันดับที่สามคะแนนรวมทั้งหมดสิบสามครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนยิงไปทั้งหมดห้าลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่สิบห้าคะแนนรวมทั้งหมดห้าครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มเลยนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ศูนย์ให้ต่างกันถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมวันนี้ต่างกันมากๆนะวันนี้ศูนย์ให้ฝั่งเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมชนะมากกว่าสองลูกอย่างแน่นอนนะครับผมคืนนี้ฟันธงนะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนะครับวันนี้โอกาสสูงแรกให้สูงกว่าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่อยากจะตามให้ตามของฝั่งเจ้าบ้านได้เลยนะฟันธงนะครับส่วนใครที่อยากจะรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมแอดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย